อันนี้ก็เป็นกระดานในหมายเลขที่สามนะครับ ก็เป็นกระดานที่ดีที่สุดนะครับ แล้วก็หลายๆคนใฝ่ฝันมากที่สุดนะครับผมนะพอมี ruby รวมๆกันแล้วเนี่ยก็ แปดสิบ นะครับ กบ hyper กบ ultra กบแดง กบ เก้า ดาว ตัวกาชา ตัว reset กบสมัครดาวคือมีหมดเลยนะครับผมนะอ่ะในกระดานนี้เราน่าจะได้เห็นว่าถ้าเราเดินครบรอบนะครับ มันก็จะรีกระดานเป็นอ่ากระดานแรกเหมือนเดิมนะครับนะอันนี้ลองลองดูไม่รู้จะครบรอบไหมแต่มี สิบ อันอะ ทอยไป สองโอ้โหอ่ะก็ยังดีก็ก็เป็นของที่หายากนะอันนี้อ่ะ ไปต่อ ไปไกลๆได้ไหมอ่ะเฮ้ย ruby เหรอเฮ้ย ruby เฮ้ยแต่อยากเดินให้ครบรอบอะ <laughs> หกได้ไหม <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเออแต่แต่มันก็ดีมันก็ดีมันก็ดีตรงที่ว่ามันได้ของรางวัลเรื่อยๆไงมันทอยได้ทีละหนึ่งทีละสองอะไรเงี้ย เฮ้ยหกโอ้โหหนึ่งสองสามสี่ห้าหกขนนกโอ้ย ขนนกขนนกลุงได้เดี๋ยวนะหนึ่งสองสามสี่สี่ไหม สองเฮ้ยตัวกระชาใบโอ้ของดี สองขอร้องสอง สองสาม <laughs> โอ้ยแต่สามแต่เป็นตัว reset โอ้โห ดวงอย่างดีอ่ะโอ้คุ้ม <laughs> เล่นเล่นวันเดียวคือคุ้มเลยอ่ะอ่ะเหลืออีกสามรอบน่าจะได้ refresh อยู่หรือเปล่า หนึ่ง <laughs> นี่นี่ใจคอเขาจะไม่ให้เรา refresh เหรอเนี่ยอะไรเนี่ย โบนัสหนึ่งทอยฮะ โบนัสหนึ่งครั้งหมายความว่าไงอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ มันมีเดี๋ยวนะ มันมันมีโบนัสอะไรเมื่อกี้หรือว่าเราทอยเกิน เราทอยเกินแบบห้าห้าหกครั้งใน อ๋ออ๋อเข้าใจละเมื่อกี้เราทอยแบบเยอะไปไงมันก็เลยมีแบบให้ฟรีหนึ่งครั้งผมไม่แน่ใจไม่ได้นับว่ากี่ครั้งเมื่อกี้เออน่าจะ เดี๋ยวนะเมื่อกี้เราเริ่มที่เก้าเนาะ เอ่อแปดเจ็ดหกห้าสี่สามเราทอยไปประมาณหกครั้งแล้วมันก็ให้ฟรีมาหนึ่งครั้งอ่าโอเคเฮ้ย ขอสองได้ไหม ก็จะก็แปลว่าเวลาที่เราทอยหกครั้งแล้วมันยังแล้วมันไม่อ่าไม่ไม่ครบรอบเนาะเขาก็จะให้ทางฝั่งของ เอ่อการทอยแบบ แบบทอยฟรีมาครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยทุกๆทุกๆการทอยหกครั้งนะครับตราบใดที่เอ่อมันถ้ามันถ้ามันไม่ไม่ผ่านจุดเริ่มต้นนะครับเขาน่าจะให้ฟรีมานะครับหรือจะเป็นแบบทุกๆการทอยหกครั้งเนี่ยนะครับจะให้ฟรีหนึ่งครั้งอันนี้ก็ไม่แน่ใจเอ๊ะแต่ว่า ไอ ดี สองเมื่อกี้เราก็ทอยไปไปสิบครั้งก็ไม่ได้มีฟรีนี่ใช่ไหม อ่าโอเคก็ตามนี้ ขอสองได้ไหม เฮ้ย ฮึบ อ๋ออันนี้เป็นกระดานในรูปแบบที่เอ่อที่สองนะครับนะโอ้ยไม่เป็นไร ไปกันต่อ สี่หนึ่งสองสามสี่อะอะไรก็ได้แล้วจังหวะนี้โอ้โห